สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับ ช่องเสี่ยเต้ยดินด่วนศรีสะเกษนะ <coughs> วันนี้มารับ เจ้า Sumitomo ครับ F5 ส่งลูกค้าพิบูลมังสาหารครับ จังหวัด อุบลราชธานี มากับเจ้าโปรเฟียครับ คันนี้เจ้าของรักมากครับจะร้องไห้แล้วครับเนี่ย เจ้าของขับเองตลอดครับคันนี้ ผมตามจีบมา3 ปีครับ คันนี้ผมไม่เคยลองขับไม่เคยอะไรเลย ไม่กล้าขับครับไม่กล้าลอง นี่เป็นพี่ชายอยู่กำแพงแสนครับ ผมตามจีบตามขอซื้ออยู่3 ปีครับ คันนี้ ไม่ยอมใจอ่อนครับ มาวันนั้นไม่รู้อารมณ์ไหน คิดจะขาย แต่แกก็เพิ่งเอาซื้อ Sumitomo SH 130 F6 ครับ แกะกล่องมาซื้อเงินสดมาเลย แกก็เลย วันนั้นเผลอปากว่าจะขายนะ เผลอปากวันเดียวครับ ผมจับลูกค้ายัดเลยครับ จบเรียบร้อยครับ มาเจ้าเดียวเลย รถโอ้โห รถเลี่ยมอย่างนี้นี้ไม่ออกครับ ระบบครบ รถนี่ผิวพรรณบอดี้สะอาดกิ๊บภายในเลี่ยม ไม่มีรอยหยดรอยเยิ้มเลยครับ โซเซอร์เต็มช่วงล่าง โอ้รถพร้อมครับ PM 0ตลอดด้วยครับ อันนี้ ไม่เคยใช้ช่างนอกเลย เปลี่ยนถ่ายคือช่างศูนย์หมด แม้แต่กรองแอร์ก็ยังเป็นของศูนย์เลยครับ ไม่เคยใช้ของข้างนอกเลย เจ้าของขับเองตลอดครับคันนี้ ดูเหมือนจะร้องไห้แล้วครับอำลาเมียเก่าแล้ว กอดทงกอดอะไรก็ครบหมดครับบอดี้ไม่มีรอยเลยครับ รถย้ายทุกวันนะครับ ตูดเติดนี่ไม่ถลอกเลย รถ 11,100 ชั่วโมงครับคันนี้ ระบบสมบูรณ์มากครับ เบาเครื่องทำงานได้เลยครับ ดูครับคล่อง รถรุ่นนี้ไวนะครับ ผมชอบรุ่นนี้มากครับ ขับนิ่ม ขับดีกว่าพวก140อีกนะผมว่า นี่ก็คือความรู้สึกส่วนตัวผมนะครับ เรื่องความไวความนุ่มของ control เนี่ย รุ่นนี้ โอ้สุดยอด อำลาเมียเก่าครับ ภายในเลี่ยมปั๊ดครับไม่มีฝุ่นเลยครับเช็ดตลอด รถอยู่นี่ไม่เคยปล่อยให้รถโทรมครับ อูแมคโครครับชื่อนี้ใครๆก็รู้จัก การันตีคุณภาพได้เลยครับรถเจ้านี้ ผมมาอยู่นี่มาเล่นอยู่นี่ 3-4 ปีผมไม่เคยขับคันนี้สักครั้งหนึ่งเลยนะครับ ไม่กล้าขับเลยครับเจ้าของรักมากเลยคันนี้ เนี่ยจอดเข้าร่มตลอดครับ จวดก็ลอยซีเนาะ จวดแห้งว่ะ
แม่มันใน เกตต้นน้ำ ยักษ์มันใน กองมันแบก
คอนโทรลมันหนุ่มกว่าลอยซีอีกเด้ขับหนุ่มกว่า เจ้าแต่ช่วงล่างมันยาวขึ้น140นะอ้วแจ๋วเลย นี่ครับ โซ่ใบแท็กก็ยังหนาครับหัวน็อตยังไม่โผล่ครับ ไม่มีหักไม่มีงอครับ โซ่ก็เต็มครับบูทนี่เพิ่งอัดบูทมาใหม่ด้วยครับ ตำนี้ก็มีเฟรมก่อนอยู่หน่อยนึงครับ รถลงบ่อธรรมดาครับก่อนอยู่หน่อยเดียวแต่ไม่ได้ผุแบบน่าเกลียดนะครับแค่ก่อนๆออก ดูภายในครับ เช็ดตลอดครับไม่มีฝุ่นครับเจ้าของขับเองแล้วก็รักษาเองด้วย โอ้เลขสวยครับ111เลยครับ นี่ โอ้เลขสวยเลขสวย โหมดการทำงานก็มีอยู่3โหมดนะครับตัวนี้เป็น A H แล้วก็ SP ทำงานปกติแค่โหมด A ก็พอครับตักดิน ภายในเลี่ยม สวย รับประกันนะครับคันนี้
เดินไปสั่งกาแฟกับชาเขียวที่รามีให้2แก้ว ให้เขามาส่ง
เนี่ย ดับไว้ก่อนไปถึงนู่นถึงตองหนึ่งพอดี
ไม่ติดไว้อะ
ฮะ
พอ 0.8 แล้วก็ดับ
ไม่เอา เดี๋ยวเผื่อขึ้นเทรลเลอร์ลงเทรลเลอร์เดินเข้าบ้านอีก
โอ้เดินเป็นกิโลเลยเหรอ
เดี๋ยวไม่ได้ตองหนึ่ง
เจ้าของรถไม่ต้องให้ติดไปนะเต้ยนะไม่อยากดังนะ
รีบไปวะ ฮะ
เจ้าของรถไม่ต้องให้ติดไป
จริงเปล่า
เออไม่อยากดัง
จะร้องไห้ไง เจ้าของรถจะร้องแล้ว
เสียดายคันมาร์คไฟอ่ะ ไอ้คันมาร์คไฟราคา700เขามาซื้อผมนะ120อ่ะ ตกลงราคาแล้วอะไรแล้วเทรลเลอร์มันจอดเข้าสะพานอย่างเงี้ยมันแดง ลอกสติกเกอร์ชื่อผมออกแล้วแต่มันกำลังจะเดินรถขึ้นเทรลเลอร์ พี่ก็ เดี๋ยวให้ตังค์ให้ขาด
ไม่มีรอย มีขีดข่วนนิดๆหน่อยๆครับ ธรรมชาติมากถือว่าไม่มีรอยนะครับถ้าแมคโครถ้าอย่างนี้ถือว่าไม่มีรอยเลย
โอ้เก่งนะขับมอเตอร์ไซค์
ดูครับปั๊มไม่เคยถอดเลย
คืนมาถึง
แห้งกิ๊กเลยครับคันนี้ ดูชุดกองก็เพิ่ง PM ชุดใหญ่ไปครับ ชุด PM 11,000 ไป PM ไม่ได้100 ชั่วโมง SH 130 F5 นะครับ พวกกุ้งกีแน่นบูสลักแน่น
ญี่ปุ่นด้วยเอญี่ปุ่น
ตัวนี้จะเป็น ประกอบนี่เช็คได้นะครับ 130 A5 นี่คือประกอบญี่ปุ่น ถ้าเป็น F ตรงนี้เป็นประกอบอินโดครับ ดูได้เลย แนะนำเคล็ดวิธีดู ไม่ใช่ว่า F5 จะเหมือนกันหมดนะครับ มีประกอบญี่ปุ่นประกอบอินโด
รู้
ชุดแพรครับแห้งกิ๊กเลย
แพงก็รู้
เหมือนผมไง โดนของแพงไปเลย
ไปเจอของแพง
บอกแล้วให้ขายมาเข็ดมา155
สติ๊กเกอร์ล้าน
57
57ซื้อเลย
ซื้อเลย
ซื้อต่อเลยก็ไม่ลง
หน้ามันดำเลยเต้ย
โอ้ตอนนั้นปิดไฟเลยฟิวขาดเลย
โอ้จะเจอรถสภาพงั้นไม่ซื้อมันหาย3 วันมันก็หาไม่เจอ
หาไม่เจอแล้ว ทีนี้ปัญหานะ
นะครับ
คือเรารู้แล้วล่ะว่ารถมือสองบางคันมันก็โทรม แต่เขาแปลงลูกอ้อย ความหมายมัน ที่ร้านเขามี เอาไว้ยกอ้อย
เครื่องเป็น 4JJ ครับ
ไม่เขาก็ทำแค่ว่ายกอ้อยเขาไม่ได้เดินไหน
4JJ แต่ F6 จะไม่มี EGR F6 นี่จะได้โล่งหมดเลย 4JJ เหมือนกันครับบล็อกเดียวกัน
วิ่งแบบพื้ฟ้าพื้ฟ้าคือยกของ
ยกอ้อยมันไม่ได้ยกเร็ว
มันไม่ได้ยกเร็วอะไรพอจะไปหมุนพอจะมีสะพาน
นะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่เครื่อง D-Max นะครับ พวกจุดปั๊มน้ำจุดอะไรไม่ใช่ มันจะคล้ายๆพวกเป็นพวก4ล้อเล็กอะไรประมาณนั้นนะครับ
เลยนะคือมันอยู่สภาพ
กลทงกลแทงก็ไม่เหมือนกันครับ
เราก็เลย แหม
ประหยัดครับรุ่นนี้
กัน
ตัวนี้มัน 7.7 ไหม
ฮะ
น้ำมัน
ประมาณนั้นเพราะว่ามันกินพอกับขีดหกก็แหละไม่หนีกัน
7.7 เหรอ
แต่อันนี้ไวกว่า
7.7 ลิตรต่อชั่วโมง
7.7
104เท่าไหร่นะ
104มันไม่มี
8ไหม
อย่าไปวิจารณ์เขา
ฮะ
อย่าไปวิจารณ์
ใช่ไหม
104เราไม่รู้แต่เนี้ย ถังหนึ่งมันได้20 กว่าชั่วโมง
ถังเท่าไหร่ ถังนี่ถังอะไร ถัง18หรือว่าถังอะไร
ถังมัน แต่
บอกถังหนึ่งถังเท่าโกดังเลยทำยังไง ไม่มีเลย
คนมาสี่คนของเขาไม่มีใครขัดใครเลย
แน่น กิ๊บ
ซื้อทุกคนสี่คนเอา
อ่ะ
เอาผมดูมาทั่ว
เจอกันครับไปเป็นเขยอุบลครับ เจอทักรักโบก ผมบอกได้เลยว่าคนได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ผมบุกีอยู่กับรถคันนี้ตลอดแต่ผมไม่เคยได้ขับเลยครับผมไม่กล้าขับคันนี้เลยเพราะว่าเจ้าของห่วงมากครับแกก็ให้ผมลองหลายรอบนะแต่ผมก็ไม่กล้า จนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้ลองเลยครับ คือแกมีรถ5 6 7คันครับแต่แกก็ยังขับเองคันนี้ แกไม่ยอมปล่อยเลยครับ ยอมรับว่าแกรักรถจริงๆดูรถแกเลี่ยมแกทำความสะอาดเองหมด เช็คเองหมด อ่ะยังไงคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย
ก็ไม่เยอะน่าจะมี
สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
แต่ไม่เท่าไหร่